ท่านก็ไม่ได้รับแขกท่านก็ไม่ได้ออกไปจากที่อื่น ท่านก็อยู่แต่ที่ ที่กุฏินะฉันเสร็จท่านก็พักผ่อน ก็คือ ท่าน ไม่ได้นั่งรับแขกนานเหมือนกับยุคก่อนสมัยก่อน ท่านบอกว่าสุขภาพสังขารร่างกายของท่านไม่เหมือนเดิม แต่ก็ได้เห็นได้กราบได้ไหว้ท่านก็ถือว่าถือว่าเป็นบุญ เวลาอยู่กับท่านได้คุยได้สนทนากับท่านนะ มันมันมีความสุข มันเหมือนกับอยู่อีกอีกสภาวะหนึ่ง อีกอีกโลกหนึ่ง เพราะว่ามีความตั้งใจ เวลาอยู่กับหลวงปู่ทุกครั้งนะพยายามจะเก็บรายละเอียดทุกอย่าง เก็บรายละเอียด เกี่ยวกับหลวงปู่ แม้แต่ ผ้าจีวรที่ท่านใส่เนี่ยก็สังเกตดูก็ถามท่านนะเออจีวรหลวงปู่มีรอยปะเยอะเลย ที่จริงญาติโยมก็นำผ้าจีวร ไปถวายหลวงปู่นี่เยอะนะแต่ท่านก็เลือกใช้ผืนที่ท่านใช้ประจำ ถึงมันจะขาดมันจะเก่า ท่านก็จะ ใช้เข็มปะชุนของท่านเอง จนจนมีแต่รอยปะไปหมดเลยจีวรท่านนะ คือถ้าเราได้เห็นใกล้ๆก็จะรู้ว่าจีวรหลวงปู่นะมีรอยปะ รอยปะเล็กๆนะ ผืนทั้งผืนนะมีรอยปะเยอะมาก ก็เป็นมันเหมือนกับเป็น เราได้เห็นแล้วก็เหมือนกับ เห็นว่าหลวงปู่ท่านมักน้อยสันโดษแล้วก็ท่านก็เป็นคนอย่างนั้นจริงๆคืออันไหนที่ใช้ได้ท่านก็จะใช้ของท่านนะ คืออันไหนที่ท่านคุ้นนั่นแหละเหมือนกับผ้า ผ้า เรียกว่าผ้าอาบน้ำฝนของท่านในยุคก่อนสมัยก่อน เวลาขึ้นเขา ขึ้นเขาท่านก็ ย่ามอย่างอื่นนะในย่ามนะไม่มี มีแต่ไฟฉายกับผ้าอาบน้ำฝน ในย่ามของท่านนะ เวลาไปถึงในถ้ำหรือที่พัก ท่านก็จะปูเฉพาะผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็จำวัดนอนอย่างนั้นแหละ บนพลานหินที่อากาศเย็นๆหรือหินมันเย็นๆท่านก็เหมือนกับนอนปกติของท่าน คือไม่มีไม่มีหมอนไม่มีอะไร ท่านก็ปูผ้าอาบน้ำฝน ผืนเดียวของท่านนะผืนเก่าๆผืนเก่าๆท่านก็ ปูแล้วก็จำวัดนอน แล้วเวลาจะ ฉันเสร็จหรืออาบน้ำสรงน้ำท่านก็จะใช้ผ้าอาบน้ำฝน ยุคก่อนสมัยก่อนเวลาไปกราบหลวงปู่มีเวลาคุยกับท่านเยอะ บางที อยากจะได้มีดเวลาฉันเนี่ยอยากได้มีดมาปอกผลไม้ท่านก็ เอามือเข้าไปในผ้าอาบน้ำฝนของท่านนะผ้าผืนนั้นนะผืนคือเก่านั่นแหละ แล้วก็หยิบมีดออกมาให้บอกว่าอ๋อมีดผ้ามันปกอยู่แล้วก็หยิบมีดมาให้ เวลาจะจุดไฟจุดเทียนก็เหมือนกัน ท่านก็ไปหยิบเอามาจากจากจากผ้าอาบน้ำฝนนั่นแหละ นั่นคือเป็นเรียกว่าเป็นเป็นผ้าสารพัดนึก